สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการเชื่อมโยง Link นะครับ ภายในเว็บไซต์แล้วก็ภายนอกเว็บไซต์ของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูหน้าตาเว็บไซต์ที่ผมได้ไปเพิ่มเมนู มา แล้วก็เปลี่ยน แบนเนอร์นะครับ ก็ไปเอารูปมาจาก Canva นะครับ เดี๋ยวลองพรีวิวดูก่อน ตรงนี้เรา เลื่อนได้แค่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะ ดูตรงนี้นะครับ นี่ มันสุดแค่ประมาณนี้เราก็ เลื่อน เพิ่มอีกก็ได้นะครับ ความยาวของ หน้าจอเราจะได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วพรีวิวดูนะครับ เราสามารถขยับได้ แต่ปัญหา ก็คือ เมื่อเราเลื่อนแล้วตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ ตรงนี้มันจะ ติดอยู่ด้านบนนะครับ วิธีแก้นะครับ เรามาดูของ ราชภัฏก่อนนะครับเวลา เราเลื่อนไปมันจะไม่มี แต่เวลาเราเอาเมาส์มาชี้นะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้น ทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดู ให้เราไปที่ ตรงนี้ของเรานะครับ มาที่ navigation นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น2ขีด ทั้ง2ด้านเลยนะครับ เราสามารถนำภาพจากข้างนอกมาใส่ได้นะครับให้เลือกตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีภาพ แต่ของผมใช้ในนี้แหละครับ แล้วก็ เรามาปรับตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ปรับ ตรงนี้เป็นปรับเหลือ0ภาพมันก็จะ โปร่งใสนะครับ สีดำก็โปร่งใส อันนี้ hover นะครับสำหรับเวลาเมาส์ไปชี้นะครับ ตรงนี้มันจะไม่เห็น เมื่อนำเมาส์ มา อยู่บริเวณนี้นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้จะ เด้งขึ้นมา จะได้ไม่รกตาด้วยนะครับ แต่ผมอยากให้ขนาดมันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็มาปรับตรงนี้ได้ ขนาด 32 เป็น 80 80 ใหญ่เกินไปหรือเปล่า แต่ว่าเอาขนาดนี้ละครับ แล้วแต่นะครับว่าจะเอาเท่าที่เราชอบนะครับ อยู่ที่การออกแบบของเรานะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ส่วนตรงนี้ มีอีกหนึ่ง อย่างนะครับ จะแนะนำ สังเกตว่าตรงนี้เป็นจุดนะครับ dot ก็คือจุด ตรงนี้เป็น image ซึ่งเราไม่มีรูปภาพนะครับ เราเอา dot ครับ แล้วก็สามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้ ลองเล่นดูนะครับ อันนี้เป็นแบบลายก็แบบเส้น จะเป็นเส้นแบบนี้ สามารถแก้ไขปรับเปลี่ยนได้ ตามความชอบของเราครับ เนี่ย สำหรับ ในส่วนนี้ก็ ลองเล่นตัวอื่นได้นะครับ ปรับลดเพิ่ม ได้ เรามาดูในส่วนของลิงก์ ก่อนจะไปลิงก์นะครับ ดูเมนูตรงนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันชิดกันเกินไปนะครับ เราจะ กระจายออก ก็ไปที่ CSS ของเรานะครับ ตรงนี้มันมี2ส่วนนะครับ มี CSS กับ Layout Size นะครับ Layout Grid นะครับ ตรงนี้ ให้เราไปเลือก เรารู้ได้ไงว่ามันคืออะไรนะครับ ให้ คลิกดูแล้วก็มาดูตรง property ตรงนี้มันจะมีชื่ออยู่ นี้ CSS เมนู 2 นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ในส่วน เรามาเชื่อมโยงลิงก์ ภายนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันลิงก์ไปYouTube เพิ่มมาเมนู YouTube ตรงนี้ก็จะมี URL นะครับ ถ้าของใครยังไม่ขึ้น ตอนแรกมันจะเป็น this project นะครับ ก็คือ ในแผ่นงานของเรานะครับ ในโปรเจกต์ของเรา ตอนนี้เรายังไม่ได้สร้างนะครับ เดี๋ยวเรา ไป เว็บ ด้านนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไป YouTube จะให้ มันเด้งมาหน้านี้ ก๊อป URL มานะครับ แล้วก็เอามาวาง ก็จะได้มาอีกหนึ่ง ลืมเปลี่ยนนะครับ ลืม มันชิดกันเกินนะครับ เราก็ มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ สไตล์ เลื่อนลงมา ตรงนี้นะครับ จาก 4 อาจจะเป็น 20 มันก็จะห่างกัน เรามาดูการ เชื่อมโยงลิงก์นะครับ YouTube ก็กดไป ก็จะเด้งมาหน้า YouTube สังเกตว่า เมื่อสักครู่นะครับเนี่ย YouTube มัน ลงมาอยู่ด้านล่างนะครับ เราจะให้มันกลับขึ้นมาอยู่ด้านบน เพราะอะไรนะครับ เรามาดูวิธีการแก้ ให้ดูจุด สี่เหลี่ยม ตรงนี้นะครับ มันสุดแค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องขยาย ออกไป รีวิวดูนะครับ ครับขึ้นมาแล้ว แล้วก็ ต่อไปนะครับ เราจะมาทำลิงก์ ภายในโปรเจกต์งานของเรานะครับ อันดับแรก เดี๋ยวลบก่อนนะครับ มันจะมีแค่ index นะครับ ตอนแรก เดี๋ยวผมเพิ่มมา1หน้า เป็นเพจ สังเกตว่ามันจะอยู่ใน index เราต้องเอาออกมาก่อนนะครับ แล้วก็วิธีการก็คือ ลากมาใส่ตรงรูปบ้านนะครับ นี่คือ แผ่นที่1งานเรานะครับ มี index กับเพจ1นะครับ เดี๋ยวเราเอา clip art เป็นรูปกระดิ่ง แล้วก็ เรามาใส่ตรง index นะครับ เราจะให้คำว่าติดต่อเราเนี่ย เมื่อ กดคลิกเข้าไปแล้วเด้งมาหน้าเพจ1นะครับ ไปที่ติดต่อเรา แล้วก็มาเลือกตรงนี้ เป็น this project นะครับ แล้วก็มา select เลือก เพจหนึ่งเพราะเราจะให้ลิงก์ไปเพจหนึ่ง เดี๋ยว preview ดูครับ ติดต่อเรา มาเพจหนึ่งนะครับ เพจหนึ่งจะเป็นรูป สัญลักษณ์ของกระดิ่ง ลูกเล่นอีกที่เรา จะเล่นได้อีกนะครับ ก็ มาที่ติดต่อเรานะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมี ให้เลือก same browser ก็คือมันจะเปิด มาใน เบราว์เซอร์เดิม แต่ถ้าเราอยาก บอกว่า new browser ของ Windows นะครับ เราก็ลองนะครับ เมื่อกดติดต่อเรา ปึ๊บมันจะ เพิ่มแท็บขึ้นมานะครับ เราก็ลบอันเก่าออกบ้างนะครับ เพราะว่ามันลบ นี่คือตัวอย่างการลิงก์ ไปด้านนอกเว็บไซต์เรา แล้วก็ภายในโปรเจกต์งานของเรานะครับ ลองไปลิงก์ดูก่อน ส่วนรูปภาพเนี่ยเราก็สามารถลิงก์ได้นะครับ สมมุติว่า เรานี่ คลิกเข้าไป หันที่1อีเวนต์ตรงนี้ add event ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาสอนในคลิปหน้าในการลิงก์ ของรูปภาพนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชม จนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ